ครับตอนนี้นะครับก็จะมาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับว่าขอเดี๋ยว เออขอโทษนะฮะขอสัมภาษณ์หน่อยฮะว่า
กูถ้าเราเป็นชั้นนี่ก็ต้อง
โรงเรียนเนี่ยปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะอย่ามันตกตะกอนนะลูก
กลุ่มนี้ทำสบู่อะไรฮะ ว่านหางจระเข้ครับ
ก็ต้องคนใช่ไหมครู
อ๋อเหรอครับแล้วมี
ก็คือต้องตุ๋น
กรรมวิธีการทำยังไงฮะผม
ซอยอย่างเดียวเลยครับ
แต่คราวนี้ถ้าอุณหภูมิสิคือมากกว่า
อ่ะแล้ว อย่างนี้
เจ็ดสิบน้ำหอมมันระเหยออก
ขอโทษนะฮะกำลังทำอะไรอยู่นะฮะอันนี้
ดังนั้นเนี่ย ก็คือวาง
หั่น หั่นว่านหางจระเข้อยู่ครับ
วัดค่ะ วัดยังไงบุ๊กผิดแล้ว
อ๋อเหรอครับ
ทำเสร็จแล้วไปครับ
แล้ว ไอ้ คุณทำสบู่ว่านหางจระเข้
ครับ
แล้ว
แล้วเทอร์โมมิเตอร์ของเพื่อนไปเหรอลูก
คุณจะมีกรรมวิธีในการ
ของกลุ่มหนูล่ะ
โอ้โห น้ำไหลย้อยย้อยย้อยหยิกๆแล้ว
ผลิตสบู่ยังไงฮะโอ้ขอโทษฮะ
อย่าใช้มั่ว ของคนอื่นก็ต้องให้คนอื่นเขา
หนึ่งปอกเปลือกออกมานะ
เจ๊
เฮ้ยพวกมึง
ครับ
เจ๊เจ๊
ทำบ้าอะไรวะ
สอง
เจ๊
นำนำไปนำไปหั่นนะครับ
เจ๊ที่วางคุณครูนี่
หั่นแล้วก็นำไปล้างครับ ล้างเอาเมือกออกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วพอล้างเสร็จก็เอามาหั่นเป็นซอยนะครับ ในกรรมวิธีนี้ กรรมวิธีต่อไปคือการวิธีบด บดให้มันเป็นน้ำเมือกนะครับ อย่างอย่างที่เห็นในภาพนะครับนะ
อย่าอย่า
แล้วก็
โหคุณควักเลยอย่างอะไรไม่รู้
ครับอย่างก็อะไรเลยนะครับ
เมื่อน้ำอสุจิของผู้ชาย
แล้วต่อไปก็เป็นการเอาไป ผสมกับกลีเซอรีนนะฮะนี่นะ
แข็งมาแล้วก็
ครับผม
กลีเซอรีนไหม
ถังน้ำแข็ง
บอลกลีเซอรีนครับ
แล้วก็หล่อน้ำเทน้ำลงไปด้วย
แล้วก็สบู่นะครับ
แต่ปะ
เพื่อจะทำเป็นสบู่
อ่าโอเคครับ
แหมใช้พิมพ์ไทยอ่ะ
และนี่ก็คือ การย่อยสบู่กลีเซอรีนให้เป็นแบบนี้ก่อนและเพื่อเพื่อที่จะนำแบบนำไปต้ม แบบอย่างที่
หยอ
อยู่ตรงนี้นะฮะเพื่อนำไปต้มอยู่นี้นะฮะ
เอาอันนั้นมาดิ สู้ๆห้ามเกินเจ็ดสิบนะครับ ห้ามเกินเจ็ดสิบอันนี้มันอยู่ที่
วาย
เอามาบ้านหนึ่งบุลเลต
สี่แล้วอ่ะ
ครับสบู่กลีเซอรีนนะฮะ
เอาคนแป๊บนึง
และนี่ก็คือตัวอย่างสบู่กลีเซอรีนแบบที่
โคตร
ทำเสร็จแล้วและการเอกกำลังรอความร้อนเพื่อที่จะ เอาไปใส่ หลุมอย่างนั้นเพื่อทำสบู่
โคตรสรุปไม่ใช่หายโคตรลาว
ใส่แม่พิมพ์ว่า นะฮะเท่นะฮะ
โอเคครับ
เบาๆอย่างนี้